สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องแนตตี้จี้จุดดวงเช่นเคยนะคะ ในรอบนี้เนี่ยจะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาประจำครึ่งเดือนแรกของเดือนสิงหาคมคือตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบห้าเลยนะ ของชาวลัคนาราศีกันย์ สามารถรับชมได้ทั้งราศีแล้วก็ลัคนาเลย แต่จะให้มีความแม่นยำและชัดเจนมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็ถ้าท่านผูกดวงเราได้ลัคนาสถิตราศีกันย์เนี่ยจะยิ่งมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ และต้องขอขอบคุณนะคะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันเข้ามาในคลิป ก่อนหน้านั้นด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีให้อาจารย์เสมอมานะ เรามาดูกันค่ะว่าชาวลัคนาราศีกันย์ในเดือนสิงหาคมครึ่งเดือนแรกนี้เราจะเจออะไรบ้างนะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกันย์ก็คือดาวพระพุธเลขสี่นั่นเอง ยังโคจรนะคะอยู่ในภพวินาศนะ ก็คือภพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความลับนะ การปิดบังซ่อนเร้น การเดินทางไกล การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะ หรือในด้านดีเนี่ยจะเป็นในเรื่องของ การได้รับการช่วยเหลืออยู่เบื้องหลังด้วยนะ และดาวประจำตัวของท่านเนี่ยได้ตำแหน่งที่ดีด้วยนะคะ คือได้ตำแหน่งราชาโชคและมหาจักรสองเด้งเลย แม้ว่าสภาวะนะคะ ตัวท่านเองเนี่ยจะรู้สึกเครียดในช่วงครึ่งเดือนแรก ทำอะไรก็เหมือนอึดอัดใจ แต่ชาวลัคนาราศีกันย์เนี่ยจะก้าวผ่านไปได้ด้วยสติปัญญาด้วยความสามารถของท่านเองด้วย ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ ชาวลัคนาราศีกันย์อาจจะอยู่ในช่วงที่ทำอะไรเนี่ยอย่าออกตัวแรงนะคะ อย่าออกหน้าจะดีที่สุด หรือท่านมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางนะคะ เดินทางแล้วมีโชคนะ เดินทางแล้วมีความสำเร็จด้วยนะคะ เรียกว่าถ้ามีการเดินทางเข้ามาในช่วงนี้ก็ถือว่าจะนำมาซึ่งโอกาสที่ดีให้กับชาวลัคนาราศีกันย์ด้วยนะ และดาวประจำตัวของท่านนอกจากเป็นดาวพระพุธแล้ว ยังเป็นดาวการงานอีกดวงหนึ่งด้วยนะคะ ก็คือดาวพระพุธเนี่ยแหละนะ เป็นตัวแทนในเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีกันย์ ทำให้การงานของท่านในช่วงนี้เนี่ยอาจจะต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำงานอยู่บ้างนะคะ จึงจะดี เช่นบางคนทำงานค้าขายก็จะมีการเปลี่ยนแพ็กเกจนะคะ เปลี่ยนเขาเรียกว่าเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ เปลี่ยนสี เปลี่ยนรูปแบบหน้าตาของงานของท่าน หรือใครทำงานเบื้องหลังเนี่ย งานที่ไม่ออกหน้า งานออนไลน์ งานที่ต้องมีการแก้ไขปัญหา หรือแม้แต่งานทางด้านต่างประเทศเนี่ย จะส่งผลดีให้กับชาวลัคนาราศีกันย์เลยนะคะ เรียกว่างานเหล่านี้จะนำมาซึ่งรายได้กับชาวลัคนาราศีกันย์ แต่ในเรื่องของการงานไม่ว่าจะทำงานอะไรก็ตามนะ แม้จะมีอุปสรรคเข้ามานะ ชาวราศีกันย์ก็จะผ่านไปได้สำหรับงานทางด้านอื่นนอกเหนือจากที่อาจารย์ได้กล่าวไปแล้วนะคะ อาจเจอความวุ่นวายเข้ามาบ้างนะ ในระยะ ช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ และเนื่องจากอิทธิพลของดาวพระเกตนะคะ เลขเก้าเนี่ยที่เล็งมายังดาวประจำตัวของท่าน และดาวการงานของท่านด้วย เมื่อเล็งมาพร้อมกันแบบนี้ อาจจะมีความวุ่นวายเข้ามาในเรื่องของการงานบ้าง อาจจะมีปัญหาให้ต้องคอยแก้ไข แต่ชาวลัคนาราศีกันย์เนี่ยจะสามารถจัดการไปได้ด้วยปฏิภาณไหวพริบด้วยความสามารถเฉพาะทางด้วยความรู้ของตัวท่านเองด้วย แต่สำหรับบางท่านอาจเกิดการถอดใจเบื่อหน่ายกับงานนะคะ เบื่อหน่ายกับตัวเองเกิดภาวะซึมเศร้า อยากออกจากงาน อยากเปลี่ยนงานไปเลยก็มีนะ ขอให้ชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ อดทนนิดนึงเพราะเป็นแค่ช่วงสิบวันแรกเท่านั้นนะของต้นเดือน เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะผ่านไปได้ ทางด้านการเงิน ดาวการเงินของชาวลัคนาราศีกันย์เนี่ยก็คือดาวพระศุกร์นะเลขหกในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่แปดสิงหาคม ดาวพระศุกร์เลขหกยังโคจรอยู่ในภพการงานของท่าน แม้ว่างานจะเหนื่อย งานจะมีปัญหา จะมีความวุ่นวายเข้ามาแต่สภาวะการเงินของชาวลัคนาราศีกันย์เนี่ย ต้องบอกเลยว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ยังคงทรงตัว ยังคงดีอยู่นะ คุณจะมีเกณฑ์ได้ค่าตอบแทนจากเรื่องของการงาน ถ้าคุณแก้ไขปัญหางานนั้นได้ ก็จะมีผลตอบแทนเข้ามาเรียกว่าในช่วงนี้เหนื่อยหน่อยในเรื่องของการงาน แต่เงินดีอยู่นะ เพราะดาวการเงินเนี่ยโคจรอยู่ในภพการงานด้วย แถมชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ อาจจะมีเกณฑ์ได้รับเงินปันผลจากงานที่ทำร่วมกันเป็นทีม หรืออาจได้เงินได้ของถูกใจจากเพศตรงข้าม จากคนรักคู่ครองของท่านด้วยนะ หรือได้รับโอกาสที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้างาน เพราะผลงานของท่านเนี่ยเข้าตากรรมการ หรือท่านทำภารกิจสำเร็จแล้วท่านก็ได้เงินตอบแทนเข้ามา นอกเหนือจากเงินเดือนด้วยพอวันที่แปดสิงหาคมนะคะ ดาวการเงินของชาวลัคนาราศีกันย์ก็คือดาวพระศุกร์เนี่ยจะโคจรเข้าพบลาภะได้ตำแหน่งทรงคุณภาพอีกต่างหากนะคะ คือได้ตำแหน่งราชาโชคด้วย ทำให้ตั้งแต่วันที่แปดจนถึงวันที่สิบห้าเนี่ย จริงๆแล้วยาวไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะ ที่ชาวลัคนาราศีกันย์มีเกณฑ์มีโชคมีลาภมีเกณฑ์มีความสำเร็จในเรื่องของการเงิน และแถมดาวการเงินเนี่ยก็ดันทับกับดาวพระอาทิตย์เลขหนึ่งด้วย ได้คู่สมพลส่งเสริมให้มีพละกำลังมากยิ่งขึ้น ทำให้ชาวลัคนาราศีกันย์มีเกณฑ์ได้เงินก้อน มีเกณฑ์ได้จับเงินก้อนใหญ่ ตามวาสนาแต่ละคนด้วยนะคะ หรือได้เงินจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีตำแหน่ง หรือตัวท่านเองเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือได้เงินค่าตำแหน่งบำเหน็จบำนาญเข้ามาด้วยนะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดี หรือได้เงินจากหน่วยงานราชการต่างๆ ไปติดต่อหน่วยงานราชการต่างๆ แล้วมีค่าตอบแทนเข้ามานะ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีเลยนะ ก็ถือว่าการเงินของท่านในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยยังคงดีอยู่ แถมมีเกณฑ์หาเงินง่าย ได้เงินเยอะด้วย เพราะฉะนั้นขอให้ชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่านนะคะ ขยันทำมาหากินด้วยนะ และนอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็อาจจะมีเพศตรงข้ามเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการเงิน บางท่านอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการได้เงินจากการขายหลักทรัพย์นะคะ เช่นขายบ้านขายรถได้ ปล่อยคอนโดได้อะไรแบบนี้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่านต้องระมัดระวังนิดนึง เมื่อการเงินดีแล้วเนี่ยระมัดระวังถูกคนอายุน้อยกว่าเนี่ยมาหลอกเงินท่านได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำอะไรก็ตามนะคะ กับคนอายุน้อยกว่าเนี่ยควรจะต้องชั่งใจนิดนึง หรือบางท่านเนี่ยลูกน้องบริวารก็มาวุ่นวายกับเรื่องของการเงินมาขอความช่วยเหลือในเรื่องของการเงินจากท่าน หรือตัวท่านเองเนี่ยมีภาระค่าใช้จ่ายไปกับเรื่องของบุตรหลานบริวารของตัวท่านเองด้วย แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะคะ ก็ไม่กระทบกระเทือนกระเป๋าตังค์ของชาวลัคนาราศีกันย์มากเท่าไหร่ ก็ขอให้คุณเนี่ยแบ่งแบ่งสรรปันส่วนในเรื่องของการเงินให้ดีก็แล้วกัน แต่ที่สำคัญคืออย่าไปเสียรู้นะคะ กับคนอายุน้อยกว่า ในวันที่ เก้า สิงหาคมนะคะ ดาวพระอังคาร ดาวเลขสามเนี่ยนะคะ จะโคจรเข้าสู่ภพสุภะของท่าน ภพสุภะเนี่ยเป็นภพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความเจริญรุ่งเรือง ความดีงาม ผู้หลักผู้ใหญ่ ผลบุญกุศลด้วยนะคะ และดาวพระอังคารนี้ได้ตำแหน่งราชาโชค และตำแหน่งปารเกษตรด้วยนะคะ ทับกับดาวมฤตยูด้วย และในขณะเดียวกันในวันที่ เก้า สิงหาคมนี้ ดาวพระเกตเลขเก้าเนี่ยก็โคจรเข้าสู่ภพปุตตะของท่าน ปุตตะก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วย ทำให้ชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ มีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทาง หรืออาจจะได้ไปพบปะพูดคุย เจอสังคมแวดวงคนมีระดับ คนมีตำแหน่ง หรือเดินทางไกลแล้วอาจจะมีโชค มีลาภเข้ามา หรือได้โชคจากต่างถิ่นแดนไกล หรือเพื่อนฝูงสังคมเนี่ยอาจหยิบยื่นโอกาสดีๆให้กับชาวลัคนาราศีกันย์ก็ได้ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกันย์ออกสังคมแล้วดี แต่ต้องระมัดระวังในเรื่องคำพูดนิดหนึ่ง เรื่องอะไรไม่ควรพูดก็อย่าไปพูดนะ ระวังวาจาที่ไม่ดีเนี่ยอาจจะขัดลาภดีๆไปจากตัวท่านได้ ทางด้านสุขภาพ ชาวลัคนาราศีกันย์ต้องระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของความดัน หน้ามืดนะ หรือ แม้แต่เรื่องของการขับรถขับราการเดินทางไปพบปะผู้คนมากมายเนี่ยก็ต้องป้องกันตัวเองให้ดีและต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะและอาจจะมีในเรื่องของภาวะโรคลมเข้ามาเรื่องของจุกเสียดแน่นท้องเข้ามาด้วยนะทางด้านความรักนะคนโสดอาจจะมีคนเข้ามานะคะมีปฏิสัมพันธ์เข้ามามากหน้าหลายตาให้ท่านได้พบได้เจอด้วยคนเก่าๆอาจจะมีการหวนกลับมาหาท่านอีกครั้งหนึ่งแต่ตัวท่านเองเนี่ยอาจจะยังไม่เปิดตัวหรือยังไม่พร้อมหรือยังอยู่ในภาวะที่ยังไม่พร้อมที่จะเปิดตัวกับใครหรือยังอยู่ในภาวะที่ยังศึกษาดูใจกันอยู่ซุ่มๆแอบคบกันอยู่นะคะก็เป็นได้นะหรืออาจจะยังไม่อยากเปิดตัวให้ใครรับรู้ก็ได้นะคะทีนี้มาดูคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วบ้างคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วอาจารย์มองว่าความรักนะคะก็ยังคงส่งเสริมท่านดีคู่ครองของท่านเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะมีเกณฑ์มีความก้าวหน้าท่านมีเกณฑ์ได้ของถูกใจอาจจะได้เงินได้ของรางวัลได้สิ่งถูกใจจากแฟนคู่ครองคนรักของท่านด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวลัคนาราศีกันนะคะในช่วงนี้พยายามอย่าหาเรื่องแฟนอย่าชวนทะเลาะนะพยายามทำตัวว่างอนว่านอนสอดง่ายเข้าไว้รับรองว่าขออะไรก็จะได้ตามปรารถนาแต่ต้องไม่โอเวอร์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวลัคนาราศีกันในเดือนนี้สิ่งที่อาจารย์เตือนก็คือระวังเรื่องคำพูดระวังในเรื่องเอกสารการติดต่อพูดคุยเจรจานะคะอาจมีเกณฑ์ผิดพลาดได้นะนอกนั้นแล้วก็ดูเหมือนว่าชาวลัคนาราศีกันเนี่ยก็จะมีข่าวดีในเรื่องของการเงินแม้ว่าการงานเนี่ยจะมีปัญหาบ้างแต่ท่านจะสามารถจัดการมันไปได้อาจารย์ก็ขอให้คุณฟังไว้เป็นแนวทางฟังไว้เพื่อการประกอบการดำเนินชีวิตนะคะก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกันทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับท่านไหนที่เพิ่งเข้ามารับชมรับฟังอาจารย์ก็รบกวนท่านกดติดตามกดกระดิ่งให้อาจารย์ด้วยนะคะและสำหรับท่านไหนที่อยากจะรับการพยากรณ์เป็นรายส่วนตัวก็สามารถติดต่ออาจารย์มาทางคอมเมนต์ที่อาจารย์จะทิ้งไว้ให้ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะอาจารย์ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ